รบครั้งนี้ปุ๊บเราสามารถที่จะยึดเนินต่างๆได้แทบทั้งหมดเลยและอีกอย่างการรบครั้งนี้มันไม่ใช่แต่เฉพาะกองทัพที่สองอย่างเดียวมันขยายแนวยันกองทัพที่หนึ่งรวมถึงกองทัพเรือด้วยซึ่งสามเหล่าทัพนี่ตั้งแต่ผมเป็นทหารมานะรบมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จนมาลาออกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าผมไม่เคยเห็นว่าสามเหล่าทัพจะประสานงานกันแบบนี้ไม่เคยมีเลยในอดีตไม่เคยมีนะ ที่เห็นก็มีแต่กองทัพบกกับกองทัพอากาศร่วมมือกันอย่างเช่นผมไปรบหินแตกขุนสาหรือจางซีฟู่อะไรประมาณนี้ก็จะมีกองทัพอากาศใช้เครื่องบินพวก โอ วี สิบ เนี่ยเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ที่ภาคใต้ก็เหมือนกันช่วงที่ท่านพลโทหารลีลานนท์เป็นแม่ทัพที่สี่ที่ผมลงไปก็จะมีกองทัพอากาศใช้เครื่องบินพวกนี้เข้ามาสนับสนุนในการเข้าปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในการเข้าโจมตีฐานผอคอเงี้ยนะฮะ ก็จะมีแต่กองทัพอากาศกับกองทัพบกแค่นั้นเองครับมายุคนี้สมัยนี้รู้สึกว่าสามเหล่าทัพจะประสานงานกันและทำงานได้ดีด้วยกับประสานงานกันได้อย่างแบบลงตัวมากเลยนั่นน่ะเมื่อไหร่ที่กองทัพสามัคคีกันเมื่อไหร่ที่ประชาชนคนไทยพร้อมเพรียงใจกันเมื่อไหร่ที่ทหารรักใคร่สามัคคีกันปองดองกันไปรบที่ไหนเราก็จะชนะนะผมมั่นใจว่าครั้งนี้เขมรจะยับเยินแน่นอนครับผมนะ